คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะ เขาได้แชร์โพสต์ของพี่หนุ่ม ที่มีการฟ้องร้อง ฟ้องร้อง ฟ้องร้องกันเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาทสำหรับกรณีเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง นะไลฟ์ด่าเขาฉ่ำคุณแม่ พี่หนุ่มก็เลยจัดไป 5 ล้านบาท ล่าสุดคุณเจนนี่ไง บอกออกมาบอกว่า การเรียกแสงจากการด่าบุคคลอื่น คือการกระทำที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ในฐานะที่เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนมาตลอด และล่าสุดก็พูดถึงเรื่องลูกในท้องที่ เสียไป ซึ่งก่อนหน้านี้เสียใจมากแต่ทำอะไรไม่ได้ จึงขออนุญาตแชร์โพสต์นี้ของพี่หนุ่มนะคะ ซึ่งเจนนี่เองก็คงอยากจะบอกว่า ฉันก็โดนมาเช่นเดียวกัน หลายคนโดนค่ะ หลายคนโดนนะ พี่หนุ่มก็เป็นตัวแทนนะ เป็นตัวแทนไป แต่เอาจริงๆ เวลาคนเขาไม่ได้ถือสา นึกออกปะ พอพูดไปเรื่อยไปเปื่อยไง แต่รอบนี้พี่หนุ่มเขาก็ จัดไปให้นะคะ